สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเก็บภาพบรรยากาศให้ชม ให้ทายว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ไหน นี่ดูด้านหลังบรรยากาศคือดีงาม ด้านหลังเป็น เอ่อ ทะเล เป็นหาดส่วนตัวนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ The Toy Beach Resort Rayong นั่นเองค่ะทุกคน อู้ย อากาศดีมาก ตอนแรกตอน ตอนเช้ามาน่ะฝนตกนะ แต่ตอนนี้ก็คือหายแล้ว ฝนหายแล้วนะคะ ฝนหายฝนหยุดแล้ว แดดออกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เด็กๆน้องเซรีน่ากำลังเล่นน้ำกันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ the gang the gang เด็กๆนะคะ อยู่ที่ swimming pool อ่า นี่บรรยากาศข้างหน้านะคะ นู่นจะเห็นป๊าป๊าที่กาดอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นนะคะ เวลาสี่โมงเย็น บรรยากาศยามเย็นแดดดีมากๆเลยนะคะ อืม
โอ้แต่ว่าแดดแรงมาก
แต่ว่าแดดแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ที่เราอยู่นะจุดๆนี้ อ่ะ ไหนน้องดูน้องเซสิลูก เซอยู่นี่ค่ะ เซรีน่าจ๋า เซรีน่าจ๋า ฮะ เล่นบอล เล่นบอลกับป๊อกกี้ โอเค <laughs> อันนี้หลานน้อยอีกคนนึงนะคะ นี่ฮาเล่ นี่ นี่ ฮาเล่ ตอนนี้เรานี่นะคะ บรรยากาศ The Toy Beach Resort นะคะ ตอนนี้จะเป็นลานบาร์นะคะ ลานบาร์ รีสอร์ท ก็คือเดี๋ยวตอนค่ำนะคะ จะมีลานดนตรีสดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถ เอ่อ เล่นน้ำได้ด้วย โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย น้องเซอยู่ น้องเซ อย่าลืมดูน้องด้วยลูก
ขึ้นไปดำน้ำแล้วเนี่ย
ป๊อกดูน้องด้วย อันนี้สระเด็กนะคะ สระเด็กนะนี่ สระเด็ก สระเด็ก อืม โอเค อันนี้แม่อยู่ตรงนี้นะคะ ป๊าป๊าไปเดินชม ชมบีชอยู่ตรงนู้นนะคะ ตอนนี้น้ำมันยังลงอยู่นะ น้ำที่ Rayong หาดตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นหาด เป็นโซนหาดแม่พิมพ์นะคะ เป็นโซนหาดแม่พิมพ์ แล้วก็เป็น เป็นเข้ามาเป็น เป็นโซนหาดส่วนตัวนะคะ แล้วก็ที่พักเราจะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราให้ดูที่พักข้างหน้านู้นเลยนะคะ โซนถัดจากตรงนี้เป็น เป็นโซนตรงนั้นนะคะ เป็นโซนติดทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เป็นที่พักเรา จริงๆตรงนั้นจะมีสระว่ายน้ำเด็กเหมือนกันนะ แต่ตรงส่วนนี้เขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เราก็เลยยังไม่ได้ไปนะ จริงๆมีสระว่ายน้ำจะมีสามที่ มีสระเด็ก มีสระ สระ เอ่อ สระริมกลางแจ้งอันใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นอีกสระหนึ่ง แต่ตรงนั้นมันอยู่ข้างในเราไม่ได้ไป เรามาเล่นข้างนอกสนุกกว่านะคะ นี่นี่ the gang เรานะคะ the gang นะ แม่นั่งตรงนี้นะคะ อ่า เอ่อ นี่ถือว่าเป็นการได้แบบมาพักผ่อนจริงๆ เพราะว่าทริปนี้จะบอกว่า อื พาครอบครัวมาพักผ่อนกันทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะ รถตู้ รถตู้ สอง คัน รถเก๋งคันหนึ่ง อ่า นะคะ มาแบบว่าเป็นโบนัสให้กับที่ได้กลับไทยมาเจอญาติพี่น้องหลายๆคนกันเนาะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศคร่าวๆวันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตอนเย็นๆมาฝากนะคะทุกคน อ่า บรรยากาศก่อนนะจะไป เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูภาพบรรยากาศ วันนี้เราก็ชุด ชุดว่ายน้ำนะคะ อากาศทางด้านหน้านี่ อ่ะ ป๊าป๊าลิกายังอยู่ตรงนู้น ดื่มด่ำบรรยากาศ แต่ว่า แต่ว่าลงอ่ะ น้ำมันลงอยู่เยอะอยู่นะ น้ำมันลงเยอะอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงในส่วนนี้นะคะ ของ The Toy Beach Resort นะคะ ก็ ก็ทั้งโซนนี้เลยนะคะ เป็นของโรงแรมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังจะมีในส่วนของคาเฟ่ด้วยนะ อยู่ตรงนู้นนะคะ คาเฟ่ อันนี้เขาก็เริ่มมาแบบมานั่งแล้วนะคะ มานั่งจับจอง เอ่อ เดี๋ยวดนตรีสดก็จะมานะ แต่เราปิ้งย่าง เราจะปิ้งย่างอยู่หน้าบ้านเรานะคะ อันนี้เรามาเล่นน้ำกันก่อน แน่ เล่นน้ำกันก่อนค่ะทุกคน ไหนดูซิ โอเค อ่ะ บรรยากาศไปแล้ว น่าจะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมบรรยากาศโดยรอบ ผัดกันดูบรรยากาศโดยรอบ อันนี้ อันนี้ยังตอนเย็นๆอยู่นะคะ อันนี้เป็นของเราจองหมดเลยนะคะ เดอะแก๊งเรานั่งนะคะ ริมสระนะคะ อ่า โอเค บรรยากาศดีอะทุกคน ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพากันเล่นน้ำก่อนนะคะ